ความกลัวคือหนึ่งโซ่ตรวนที่แข็งแกร่งที่สุด มันพันธนาการหัวใจมนุษย์ให้มืดบอด เช่นเดียวกับ Jack the Ripper ฆาตกรผู้เคยเขย่าขวัญสังคมอังกฤษมาแล้ว และใน Ubisoft Animus ตอนนี้ บัญญัติสังหารจะสามารถพิชิตบัญญัติแห่งความกลัวได้หรือไม่ ติดตามเรื่องราวการผจญภัยของ Evie Frye ได้แล้วใน Assassin's Creed Syndicate Jack the Ripper ก่อนที่จะเข้าเนื้อหา เราขอรบกวนทุกท่านให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพราะนอกจากการสนับสนุนหลักผ่านการซื้อเกม Ubisoft แล้ว การกดติดตามช่องทางการของเราไม่ว่าจะบน YouTube Facebook หรือ Instagram คือการส่งเสียงอันมีค่าของท่านในฐานะเกมเมอร์ชาวไทยโดยตรง และสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงครับ หลังจากเหตุการณ์ที่สองพี่น้องฟลายได้กวาดล้างอิทธิพลของเทมพลาร์ในลอนดอนแล้ว อีวี่ได้ออกเดินทางไปช่วยงานเหล่ามือสังหารอินเดีย ขณะที่เจคอบยังคอยเฝ้าระวังภัยร้ายต่อไป ทว่าสันติสุขของลอนดอนก็มีอายุเพียง 20 ปีเท่านั้น เมื่อฝันร้ายจากขุมนรกนามว่า Jack the Ripper ฆาตกรต่อเนื่องสุดโหดได้ให้กำเนิดยุคสมัยแห่งความหวาดกลัวในลอนดอน และคงมีเพียงเจคอบเท่านั้นที่จะหยุดยั้งความวิปลาสนี้ได้ เรื่องราวเริ่มต้นในค่ำคืนที่เลือดยังนองท้องถนนลอนดอน เจคอบขอให้เจ้าของสำนักพิมพ์ยักษ์ใหญ่คือวิเวอร์บรูคว่าอย่าเอาจดหมายของแจ็คไปตีข่าวเด็ดขาด เพราะมันจะทำให้ฆาตกรคนนี้กลายเป็นตำนานหลอนของโลกอย่างที่เขาต้องการแน่นอน ทันใดนั้นก็มีหญิงสาววิ่งมาพาทั้งคู่ไปดูศพฝีมือของแจ็ค ซึ่งคราวนี้ฆ่าเหยื่อไปถึง2 ราย พร้อมร่องรอยความโหดเหี้ยมที่เป็นลายเซ็นของเขาทำให้เจคอบตัดสินใจออกล่าเขาในคืนนั้น โดยไม่รู้เลยว่า ตัวเขาเองต่างหากที่กำลังถูกแจ็คล่าหัวอยู่ ทั้งคู่เผชิญหน้าและต่อสู้กัน ทว่าฝีมือของเจคอบกลับไม่สามารถเอาชนะแจ็คได้ อีกทั้งเจคอบก็ไม่สามารถบอกคนอื่นให้รู้ได้เช่นกันว่า แท้จริงแจ็คก็คือมือสังหารคนหนึ่ง เจคอบพยายามเอาชีวิตรอดด้วยการวิ่งไปคว้าปืน แต่แจ็คก็เร็วกว่าเขาและลงมีดใส่เจคอบจนภาพตัดไป
Jack, we can fix you. Fix me? I am the solution.
หลังจากเหตุการณ์นั้น อีวี่ก็เดินทางกลับมาถึงอังกฤษ เธอรีบมุ่งไปหาแอปเปิลไลน์สารวัตรคนดีคนเดิมที่แฝดมือสังหารสนิทด้วย เขาดูมีท่าทีแทบสิ้นหวังและบอกว่า อีวี่น่าจะเป็นมือสังหารคนสุดท้ายในลอนดอนแล้วที่จะจัดการแจ็คได้ รวมถึงเธอยังต้องหาคำตอบถึงชะตากรรมน้องชายเธอด้วย อีวี่ไปที่ห้องพักของเจคอบ ซึ่งเธอพบร่องรอยการต่อสู้ ทั้งรอยเลือด เศษกระจกแตก และจดหมายสำคัญฉบับหนึ่งที่ลงลายเซ็นว่า Jack the Ripper ซึ่งก็คือจดหมาย Dear Boss ซึ่งเราเล่าให้ฟังในคลิปก่อนนั่นเองครับ แล้วอีวี่ก็ยังพบรูปถ่ายที่มีเจคอบ เฮนรี่ ตัวเธอเอง และเด็กชายคนหนึ่งตอนพวกเขาไปเยือนอินเดีย พวกเขาเรียกเด็กคนนั้นว่าแจ็คเดอะแล็ก และเขาก็ได้รับการฝึกฝนจากเจคอบนั่นเอง ทำให้อีวี่เริ่มคาดเดาตัวตนของแจ็คได้ ส่วนเบาะแสต่อไปที่เจคอบทิ้งไว้ก็คืออีวี่ต้องไปคุยกับหญิงสาวที่ชื่อเนลลี่ ซึ่งข้อมูลสำคัญนั้นก็คืออีวี่จะต้องไปเยี่ยมเยือนเลดี้โอสตรีที่ฉากหน้าดูเป็นผู้ดีแต่แท้จริงคือเป็นหัวหน้าซ่องหลายแห่ง แถมยังเป็นหูเป็นตาให้แจ็คอีกด้วย อีวี่ขึ้นรถไฟไปจนถึงที่พักของเลดี้โอแล้วลอบเร้นเข้าไปข้างในด้วยการจับสามีเธอเอาไว้ เพื่อล่อเธอมาพบกับความตายจากคมมีดมือสังหาร ถึงแบบนั้นเลดี้โอก็รู้สึกขอบคุณที่ได้ตายเพราะฝีมืออีวี่ดีกว่าตายเพราะฝีมือแจ็ค เมื่อค้นที่ศพอีวี่ก็พบภาพถ่ายของวีเวอร์บรูคเจ้าของสำนักพิมพ์ยักษ์ใหญ่ที่เจคอบคุยด้วยในตอนต้น ดูเหมือนแจ็คจะหมายหัวเขาเอาไว้เช่นกัน อีวี่ออกตามหาจนพบวีเวอร์บรูคในตรอกแห่งหนึ่งด้วยสภาพกลัวสุดขีดเพราะคิดว่าแจ็คส่งคนมาฆ่าเขา แต่พออีวี่ค่อยๆปลอบและบอกว่าเธอเป็นแฝดของเจคอบ เขาก็ค่อยคลายใจและบอกว่าเขาได้รับจดหมายจากแจ็คหลายฉบับ และเอาไปตีพิมพ์ด้วยทำให้แจ็คจับลูกชายของเขาไปเป็นตัวประกันโทษฐานให้ความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ หลังจากช่วยชีวิตลูกชายของเขาสำเร็จ อีวี่ได้เบาะแสว่าแจ็คใช้เรือขนตัวประกันและคนมากมายไปขังเอาไว้ในป้อมร้างเขตใกล้ท่าเรือน้ำลึกเดฟฟอร์ด เมื่อเธอไปถึงที่นั่น เธอพบนักโทษมากมายที่แจ็คจับมาขังเอาไว้เพื่อกระทำการทารุณต่างๆ โดยเขามอบหมายให้มีหัวหน้าเฝ้าคุกคอยคุมสถานการณ์ทุกอย่างเอาไว้ อีวี่สังเกตการณ์ต่างๆจากที่สูง แล้วเริ่มแผนของเธอด้วยการระเบิดประตูกรงเหล็กปล่อยนักโทษหุ่นล่ำออกมาฟัดกับยาม ส่วนตัวเธอก็ลอบเข้าไปในอาคารของหัวหน้าผู้คุม รอจังหวะเหมาะและดึงคันโยกจนกลไกทำงาน ลากร่างของหัวหน้าผู้คุมขึ้นมาให้เธอฝัง Hidden Blade เข้าที่คอจนตายอย่างน่าอนาถ หลังจากนั้นเธอก็โทรศัพท์ไปหาแอมเบอร์ไลน์ให้ส่งคนมาช่วยนักโทษที่นี่ แต่ข่าวร้ายคือมีเหยื่อต้องสังเวยกับความโหดร้ายของแจ็คเพิ่มอีกหนึ่งแล้ว เมื่อได้เห็นสภาพศพอีวี่ก็อุทานด้วยความโกรธสุดขีด แต่แอมเบอร์ไลน์ก็เข้ามาบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้เลวร้ายมาก เพราะหลักฐานทุกอย่างมุ่งเป้าไปที่เจคอบกับภาคีมือสังหาร หากอีวี่เอาหัวของแจ็คมาให้เขาไม่ได้ เขาคงจำเป็นต้องให้เจ้าหน้าที่ของเขาออกล่ามือสังหารด้วย อีวี่สาบานว่านี่จะเป็นศพสุดท้ายของแจ็ค เธอสำรวจสถานที่และพบข้อความที่แจ็คเขียนฝากถึงเธอโดยตรง ข้อความนั้นบอกว่าให้เธอไปยังสถานที่เกิดเหตุของเหยื่อรายแรก อีวี่ยืนยันว่าถ้าเธอจะตาย เธอจะต้องลากฆาตกรโรคจิตนี่ลงนรกไปด้วย จากศพแรกไปศพรายอื่น อีวี่เริ่มต่อจิ๊กซอว์เรื่องราวเข้าหากันได้ เธอพบเหตุผลภายในใจที่ผลักดันให้แจ็คก่อการอันโหดเหี้ยม นั่นคือการตายของแม่เขา และการที่เขาถูกลากเข้าไปใช้ชีวิตในโรงพยาบาลบ้าตอนเด็ก ทั้งหมดนี้เขาถือว่าเป็นความผิดของเจคอบ และบัญญัติสังหารที่ช่วยอะไรเขาไม่ได้ ภาพตัดมาที่แจ็คกำลังเดินเข้าไปในแลมเบธอาไซลัมที่ที่เขาเคยอยู่เพื่อนำพาความตายอันแสนทรมานไปเยี่ยมเยือนทุกคนในนั้น เสียงกรีดร้องโหยหวนไปทุกที่ที่เขาเดินผ่าน กระทั่งเขานำเอกสารระบุตัวตนของเขาไปเผาทิ้ง และปล่อยคนสติวิปลาสทั้งหมดออกมา เตรียมรอคอยการมาถึงของศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดคืออีวี่ฟราย เมื่อเห็นโรงพยาบาลอยู่ข้างหน้า อีวี่ตัดพ้อว่าเจคอบอุตส่าห์ช่วยแจ็คออกมาจากที่แห่งนั้น แต่เขาก็เลือกที่จะกลับเข้าไปซะเอง เธอลอบเร้นเข้าไปแล้วฝ่าลงไปชั้นใต้ดิน ที่นั่นเธอก็พบกับเจคอบอยู่ในห้องขัง แต่เธอจะต้องจัดการแจ็คซะก่อน
Jacob?
ถึงจะเสียสติ แต่แจ็คก็นับเป็นมือสังหารที่มีฝีมือต่อสู้ชั้นครู แม้แต่อีวี่เองก็จำเป็นต้องใช้ลูกล่อลูกชน และทีเผลอเพื่อเข้าโจมตีเขา และในชั่วขณะที่เหมือนเธอจะโค่นเขาได้ ร่างเขาก็สลายหายไป
What?
และมีฝูงคนป่วยทางจิตกรูกันเข้ามาทำร้ายอีวี่ทำให้เธอต้องรับศึกหนักขึ้น อีวี่ใช้เครื่องมือทุกอย่างที่เธอมีเข้าถึงตัวแจ็คอีกครั้ง พร้อมท่าโจมตีสังหารต่อเนื่องจนแจ็คสิ้นใจตาย โดยที่ไม่มีใครจดจำเขาได้ เหลือไว้เพียงตำนานฆาตกรแห่งไวท์แชปเปิลเท่านั้น
But we are not the same. And that is why your memory must be erased for all time. Rest in peace now, Jack. You and your twisted acolytes.
อีวี่รีบกลับไปหาเจคอบ และพบว่าน้องชายของเธอยังไม่ตาย เธอขอให้แอปเปิลไลน์ช่วยกันนักข่าวออกไป ไม่งั้นเรื่องที่ว่าแจ็คเป็นมือสังหารจะทำให้สองฝาแฝดต้องพบจุดจบแน่นอน
Now help me, Frederick. No one must ever know that Jack the Ripper was an assassin.
แอปเปิลไลน์ทำตามที่ขอ
I want those vultures gone this instant, is that clear?
และในที่สุดยุคสมัยแห่งความหวาดกลัวแห่งลอนดอนก็จบลง
It's over, Jacob. I'm here.
สำหรับใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ แล้วอยากให้เราทำคลิปวิดีโอเล่าเรื่องราวของเกม เจาะลึกตัวละครตัวไหนของเกม Ubisoft โปรดสนับสนุนเราผ่านการกดติดตามช่อง YouTube ให้ช่องของเราสามารถแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆให้คุณได้ทันใจ และหากใครมีเรื่องราวที่คุณอยากให้เราทำวิดีโอ สามารถบอกมาได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าเรื่องนั้นมีเสียงเรียกร้องมากพอ เราจะทำคลิปนั้นออกมาให้ได้ชมกันอย่างแน่นอน รวมถึงอย่าลืมกดติดตาม Facebook และช่องทางน้องใหม่ของเราบน Instagram เอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของ Ubisoft แล้วรอรับชมคอนเทนต์ดีๆที่ส่งตรงจาก Ubisoft Thailand ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ